หวัดดีหวัดดีเด็กๆเด็กๆโอ้โหเด็กๆมานี่เลยโอ้จอยไปเธอมาร่วมแจมเขาเลยมอมแมมมานี่เลยเออ จ้ะจ้ะอืมนาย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 แดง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 อย่าอย่าอย่ามันนี่ใจอืมใจ อืม อืม จอยไม่ใช่ลูกแดงไงแดงก็เลยคางใส่ นี่ จะมาแมม อ่ะ โอเคมานี่กัน เอาเอามาแมมเอามาแมมเอา เอา เอาลงลงเอามาแมม เอาแมม มานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลย อาจารย์ เอามานี่แดง แดงมานี่แดง เอามานี่เลย นี่นี่เลยมานี่เลย มานี่เลยมานี่เลย มา อันนี้เลยมานี่เลย มานี่ อันนี้เราเรียกมานี่ลูกเรียกมานี่เออเอาได้ได้ จ้ะโอเคจ้ะ แต่เราเรียกเอา มาไม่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 แดงแดงอย่าค้างลูก แดงอย่าค้าง นี่เลย นี่เลย ดำ อะไรของเธอ ดำ เอาดำ เอาลิงเอาลิง อ่ะเลยอ่ะ เอาลูกอ่ะ ไปทางโน้นไปทางโน้น ไปทางโน้นไปกินทางโน้น ไปกินทางโน้น มอมแมม เธอไปกินนู่นดิ กินจะจ่อยนู่น กินกับจ่อยนู่น อ่ะไปกินด้วยกันเออกินด้วยกันเนี่ย กินมอมแมมเขากินแล้วก็วิ่งไปหา พวกแม่เขา กินด้วยกันตรงนี้ อืม จ่อยเมื่อวานฉันนึกว่าเธอ ตุยแล้ว <laughs> เจ๋งหางหนูไม่เป็นไรอ่ะ หนูแข็งแรง เมื่อวานนะฉันก็ อันนี้ ไม่ต้องไปนะไม่ต้องไปอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วเหรอฮะอิ่มแล้วเหรอหนูอิ่ม ครับหนูอิ่มแล้วครับอืมจ่อยเธออิ่มแล้วเธอไม่ต้องไปตรงนู้นรถ อืม เอาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว เดี๋ยวดิ จอยเขากินอิ่มแล้วเอาจอยเธอกินก่อน มอมแมมวิ่งไปทางโน้นนี่ มานี่มานี่ มาแมมมานี่ ไปกินกับจอยนู่น อย่ามายุ่งกับของผู้ใหญ่มานี่มานี่เลยมานี่เลยอย่าไปยุ่งของผู้ใหญ่อย่าไปยุ่งของผู้ใหญ่ อย่าไปยุ่งของผู้ใหญ่กินกับ จอยนู่นฮะ ฮะ กินกับจอยนู่นนะ อ่ะกินกับจอยนะ อ่ะเธอกินกันไปฉันไม่อยู่แล้ว พออยู่ทุกคน ตอนนี้กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ไม่มีขนม อ่ะ คนไม่มีขนมแล้วดำไม่มีวันนี้ดำนะลอลิง แดง ขาววันนี้ไม่มีขนมลูกโอ้เขาอยากกินขนม ทุกคน ดู ดูความรักของแม่กับลูกดิ อ๋อหนูซิงนี่เขารักลูกเขามากเลยนะดูดิหาหมัดให้แดงจ้ะอืม เอามานี่อ่ะ ดำว่าไงมองมาเห็นหน้าเธอดำ นะนั่นนะคือลูกเขา มอมแมมลูกแดงเขา ดู บักจอยไปกินของพวกนั้นดิอ๋อจ้ะจ้ะโอ้ จ้ะ สงสารหลอดลิงมากหลอดลิงอะเขาจะหน้าตามันหญิงอะ สงสารสงสารนะหลอดลิง ฉันอยากดูแลเธอมากเลย เธอตัวเล็กเลยกันคน ไม่รู้ผมมีความรู้สึกแบบมีความรู้สึกแบบ นอนไม่ค่อยหลับอะเวลาผมนึกถึงหลอดลิงอะ สายตารูปร่างเขาอะมันน่าสงสารมากเลย ฉันจะดูแลเธอฉันดูแลเธอไม่ได้อะ ดิงเอ้ย ตามโชคชะตานะลูกนะ แต่ฉันก็เอา ของกินมาให้เธอกินตลอดเลย ดูหน้าตาเขาที่ทุกคนเขาตัวเล็กๆนะ จ้ะ ดำ แล้วลิงจะเป็นอะไร ฮะจะเป็นอะไร มันอ้อนอ้อนเขาอะเป็นอะไร อืมดำ อะไรของเธออืมดำนี่เหมือนนาโนะเลย มาวิน <laughs> จ้ะ อืมนะลูกนะอืม อิ่มเลยใช่ไหมอืม เดี๋ยวฉันเอาอาหารเม็ดเทไว้ให้อีกนะเผื่อเธอจะหิวกันอีก จ้ะตามโอเคจ้ะ โอเค ยุงกัดฉันนี่นี่เห็นไหมยุงนี่ตัวเบลอเลยเห็นไหม อืม ดูดิทุกคน ลอลิง นี่ วิ่งไปละ มาวินหัวโจกอะ หัวโจกอะจอยอย่าไปกับเขานะจอย รถ ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้ว อ้าว เด็กๆไปไหนหมดเธอมาแล้วเหรอ ฉันว่าเธอไปไหนกันหมด กันได้ โอเค มานี่ เอาได้ลูกโอเคได้กินนี้ เอาให้ได้มากินตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วนะ รอเหรอ สวัสดีจ้ะ สวัสดี เสือเสือมารอเสือกำลังจะไปทำงาน อ่า จ้ะจ้ะ โอเค อ่ะเอามานี่เอามานี่อ่ะเข้ามา
อ่านนั่นแหละ
เอามาเลย มากินเลย
เลย
เอามากินเลย เอามาเร็วมาเร็ว
ใส่กระโปรงไม่ได้ออกบ้านขวายแล้วนี่
โอ้วันนี้เอาขวายไงเอามาเร็วมาเร็วมากินข้าวกัน มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
มา
เร็วเร็ว
คือฮะนะ แล้วจะแย่กระโปรงกันจะอาบน้ำ
เร็ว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  เร็ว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 มานี่เร็ว มานี่เร็ว
ใจ
เร็วเร็วเร็วอย่าลีลา นั่นนะโอ้ดีใจ ดีใจมาก ดีใจ เฮ้ย กินเลย เอามากิน โอเคมากินเลย กินเลยกินเลย
นะไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น แล้วมันตามไปกันนี่
ไปเดี๋ยวมันก็ไปขี่รถใหญ่ไป
เอาตามไปเดี๋ยวกับปิกอีก
มาปีกวันคำอ่ะ
อ๋อ
แล้วปอบมันก็มาหับไปอ่ะ
อ๋อทุกคนเห็นไหมเขากินข้าวเดี๋ยวเขาจะไปทำงานเขาจะรีบไปทำงานเพราะ <laughs> เอ้าทำอะไรอยู่
นั่งตั้งแต่ นั่งตั้งแต่ก่อนเมื่อกี้
ปาโชคเมื่อวานฉันเอาอาหารมาฝากเธอนั่งทำอะไร
เมื่อกี้แต่แต่หัวกระไดเนี่ยหัวเป็นยังไง
ทำอะไรอยู่น่ะนั่งทำอะไรอยู่เธอฉี่หรือผิงแดด นะแม่เธอจะไปทำงานแล้วน่ะ ฉี่หรือผิงแดดเนี่ย
นะพูดอย่างนะ
หนู หนูกำลังฉี่อยู่
เนี่ยอย่าง
ฉี่เหรอ ฉี่หรือทำอะไร
อืม นั่งพิงแดด
นั่งพิงแดด อ๋อเขานั่งพิงแดดอ๋อ
นั่งพิงแดด
<laughs> น่ารักมากเลยนะ
ขี้แล้วเยี่ยวแล้ว
ปาโชเขากินข้าวแล้วครับทุกคนเนี่ยเนี่ยเล่นนะ
เลนหางคือเก่า
<laughs> เอาคนดิ
ลายเสือ
แหม กินเอากินเอานะเมื่อวานไม่หิวอะวันนี้หิวจัดเลย มันเป็นตับไงมันก็เลยมัก
อืม
อืมเสือ
ที่ไหนมันจะอย่างมันนะหมาลาย
เออ
พออีก็มาอย่างเสือ
<laughs> มันเสือ อะไรมันเสือลายเสือ อืม อืม นี่เป็นหมาเชื่องนี่เนี่ยเป็นหมาตัวอื่นหมาตัวอื่นกินข้าวนี่เล่นมาได้นะ กินข้าวเยอะทุกคนเขาเติมพลังเขาบอกเขาจะไป
อืมโอ
เขาจะเข้าไป
้
อ่าทุ่งกับ แม่เขาเดี๋ยวพ่อเขาจะมารับเขาต้องนั่งรถใหญ่ไปมันไกลไง เขาบอกเขาไปทั้งวันแหละอืม วันนี้ฉัน ไม่มีกอลัมน์กับ จอนมาเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบไปซื้อของแล้วก็รีบกลับนะทุกคนอืมอืม โอเคเดี๋ยวแม่เธอจะได้ไปทำงานนะเสือนะอืม อืมโอเคนะอืม โอเคแม่เขาจะไปทำงานแล้วครับทุกคนไปแล้วครับ
เจ้าขอบคุณมากเจ้า
ไปแล้วเสือไปแล้วไปแล้วลูก ไปแล้วลูก จะไปกับแม่เหรอ โอเค เอาไปทำงานแล้วทุกคน รถนะเสือ ไปทำงานแล้ว ทุกคน ตอนนี้ถึงบนเขาแล้ว อ่าเด็กๆเด็กๆอ๋อขาวสวัสดีจ้าขาวจ้าอ่าลอลิงจะแดง โอ้ หนูซิงอะไรเว้ยอันนี้มาวิน มาวินมานี่เร็ว ดำใส่ดำไป มาวินแล้วแล้วบักจอยล่ะ มอมแมมเหรอ บักจอยไปไหน มีแต่มอมแมม เอามานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว จ้าจ้า จ้ามาวิน เฮ้ย หนูซิงนี่หนูซิง แดงแดง แดงนี่เร็วแดง แดง แดงมาวิน นี่มาวิน มาวิน แดง แดง อ้า วิน วิน มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วเร็ว ลาลิง ลาลิงจ้ะ แดง หนูซิง โอเคไปเอาข้าวก่อน ผมขอมาวินมาวิน มามา มาวินมา แดง เอาดำดำเนี่ยดำ อ่ะ อ่ะเธอ อืมอ่ะ อ่ะมานี่เร็วเร็วเร็วมานี่เร็ว เอามานี่เร็ว เอามานี่เร็ว เอามานี่เร็วมานี่เร็ว เอามาแม่มา เอาลูกมากินอ่ะอ่ะ เอามาเร็วมาเร็ว เอาไปดูจ่อยดิ จ่อยไปไหนลูกลูกมาแม่มานี่ลูก มาแม่มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย เร็วลูกลูกมานี่เดินมาขยับมาลูกมาแม่ขยับมาเลยมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วโอ้มานี่โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ โอ้ เอามาแม่โอ้โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ โอเคนะมาแม่นะ โอเคนะ เอาลูกกินนะอ๋อกินนะอ๋อลูกกินนะอ่ะ กินนะดูนะอืม กินนะ อืมกินจะลูกนะ อ่า กินเลยกินจนอิ่มเลยนะ ทุกคน ตอนนี้มอมแมมกินอิ่มแล้ว ทุกคน ข่าวร้ายสงสารเจ้าจ่อยเลย เจ้าจ่อยเสียแล้วทุกคน ป้าเขาบอกว่ารถเหยียบ ตรงหน้าบ้านน่ะ ป้าเขาปิดร้านไงแล้วป้าเขาลงไปทำธุระ ในหมู่บ้านไง ขึ้นมาเจ้าจ่อยก็เป็นกองเลือดเลย มันโดนรถไหนไม่รู้เหยียบอะตรงหน้าร้านอะ สงสารเลยจ่อย เมื่อวานเขามาร่าเริงเพื่อให้มาแบบ ให้ผมอุ้มอะ บุญวาสนาเนาะจ่อยเอ้ย ขอให้หนูไปสู่สุขสวรรค์นะลูกนะ ตอนนี้เหลือแต่มอมแมม นี่มอมแมมเป็นลูกป้าแดงอ๋อพาแม่ไปลูกอ่ะ สงสารนะทุกคน ผมยังคิดเลยว่าวันก่อนที่เขาไม่สบายใช่ปะ พออีกวันเมื่อวานเขาแบบร่าเริงแล้วก็สดชื่นแล้ว ไม่น่าเชื่อเขาอายุสั้นนะ แต่งเอ้ย อืม หนูซิงไปไหนล่ะ สงสารหนูซิงจังเลยทุกคน หนูซิง หนูซิงมานี่เลยลูก หนูซิงมานี่ก่อนโอ้ลูกเป็นยังไงบ้างมานี่ก่อน ลูกเธอไม่อยู่แล้วลูกเอ้ย ผมเห็นเขารักเลย มาซิงเอ้ย ลูกนะจะจะ สงสารหนูซิงนะทุกคนเขารักลูกเขามากเลย เนี่ยมันแดงอ่ะ มันคือลูกแดงไง หนูซิงเอ้ย ใจนะลูกนะ อืม อืมฉันเสียใจด้วยนะลูกนะฉันเสียใจด้วยหนูซิง อืม สงสารเขาไม่รู้ทำไงทุกคน เจอเรื่องเศร้าทุกตลอดเลย อืม หนูสิงนะเดี๋ยวฉันไปทำบุญให้นะลูกนะ ลูกเธอไปสวรรค์แล้วนะลูกนะ ไปสวรรค์แล้วลูกนะอืม ฉันเข้าใจนะลูกนะ ฉันเข้าใจหนูสิง ทุกคน เขารักลูกเขามากเลย สิงเอ้ย ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอนะ มานี่มานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว เอามานี่เร็ว อ่ะ อ่ะ เอามานี่เร็วอ่ะ อ่ามานี่เร็วอ่ะ อ่ามาแม่ มาเร็วลูกอ่ะ โอเค แดงโอเคนะ แพนด้าฉันเข้าบ้านละ เข้าบ้านแล้วทุกคน